สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุขภาพจิตน่ารู้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดิฉันสุจิราโลหะทัศน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะรายการสุขภาพจิตน่ารู้เราพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะโดยได้รับความอนุเคราะห์โดยสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักวิชาการนะคะแล้วท่านก็เป็นกรรมการของสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์วฤณดาแก้วประดับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุจิราและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะอาจารย์วฤณดาแก้วประดับหรือชื่อเดิมของท่านนะคะท่านอาจารย์นิชาภาแก้วประดับนั่นเองในสัปดาห์ที่4ของเดือนเราก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านในการให้ความรู้โดยท่านอาจารย์นะคะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านสื่อด้วยวันนี้หัวข้อที่จะให้ท่านอาจารย์ให้ข้อแนะนำให้ความรู้กับเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตช่วยลดปัญหาสุขภาพจิต อาจจะมีการต่อท้ายด้วยนะคะว่าเอ๊ะมันถ้าการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยมันจะสามารถช่วยลดปัญหาด้านสุขภาพจิตในระยะยาวได้หรือไม่และได้อย่างไรนะคะวันนี้ก็จะมาเชิญท่านอาจารย์ให้ข้อมูลในประเด็นนี้ก่อนอื่นเลยค่ะการสื่อสารในภาวะวิกฤตหรือว่า crisis communication เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญยังไงคะอาจารย์เชิญค่ะอาจารย์
ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำถามนะคะก็ต้องตอบแบบนางงามเลยค่ะคุณสุจิราค่ะค่ะคือภาวะวิกฤตหรือว่า crisis เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการสอนกันมานานมากแล้วนะคะแล้วก็มีการนำมาใช้ในส่วนของด้านนิเทศศาสตร์หรือว่าด้านการสื่อสารด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่คุณสุจิราบอกว่าคือการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยแต่ทีนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนว่า ขอให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าภาวะวิกฤตก่อนนะคะว่ามันหมายถึงอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะว่า
ค่ะ
วิกฤตอาจ จะบางท่านอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันหรืออาจจะเข้าใจไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแบบนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าวิกฤตนะคะซึ่งในความหมายของภาวะวิกฤตเนี่ยก็หมายถึงเหตุการณ์นะคะที่เราเนี่ยแหละตัวเราเองเนี่ยคนแต่ละคนไม่ได้คาดคิดเอาไว้ล่วงหน้าค่ะว่าจะเกิดขึ้นแล้วประเด็นที่สองก็คือว่าแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดผลกระทบนะคะต่อเราอย่างร้ายแรงนะคะต้องใช้คำว่าร้ายแรงด้วยมันถึงจะเป็นภาวะวิกฤตเพราะว่าถ้าเป็น
ค่ะ
ประโยคแรกที่บอกว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยบางทีเราไปเดินเจออาหารแล้วเราจะซื้ออันนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดถึงขั้นมีผลกระทบที่ร้ายแรงต่อเรานะคะแต่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยวิกฤตก็คือต้องร้ายแรงด้วยนะคะดิฉันเองเนี่ยเคยทำงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะคะก็ได้ไปหาช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะยังไงดีเกี่ยวกับวิกฤตนะคะวิกฤตคือเราจะรู้คร่าวๆแค่นี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อได้ไปหาข้อมูลเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้งานวิจัยของเราเนี่ย มันดูแล้วมันชัดเจนมากขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะว่าอะไรที่เรียกว่าภาวะวิกฤตนะคะดิฉันก็ไปค้นพบว่า ในภาวะวิกฤตเนี่ยเราสามารถไม่ใช่เรานะคะคนที่ทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะดิฉันเป็นคนของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยบอกว่านะคะภาวะวิกฤตเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็น2แบบด้วยกันนะคะก็คือภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะกับ2ก็คือภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยคนนะคะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนี่ยก็อย่างเช่นเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงมากๆนะคะเช่นสึนามิเอยนะคะภูเขาไฟระเบิดนะคะ อะไรนะอากาศเปลี่ยนแปลงน้ำท่วมวาตภัยนะคะอุทกภัยใหญ่ๆพวกนี้ค่ะที่เรียกว่าภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะส่วนที่เกิดขึ้นโดยคนโดยมนุษย์เนี่ยก็คือ พวก เกี่ยวกับการก่อการร้ายค่ะนะคะเช่นการวางระเบิดสนามบินนะคะหรือว่าเครื่องบินมีโจรสลัดขึ้นไปแล้วระเบิดนะคะหรือว่าการปล้นจี้เรืออะไรนะคะเรือดำน้ำหรือว่าเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่มีโจรสลัดอยู่ในมหาสมุทรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ
ค่ะอาจารย์ พอฟังที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างมาแล้วภาวะวิกฤตเนี่ยแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือภาวะวิกฤตที่เกิดโดยธรรมชาติ
ค่ะ
น้ำท่วมดินโคลนถล่มหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดการสูญเสียมีผู้เสียชีวิตทั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดขึ้นจากมนุษย์
ค่ะ
เกิดขึ้นจากมนุษย์เนี่ยที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่หรือสร้างความร้ายแรงเกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของมนุษย์อันนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์หรือว่าอาจจะเป็นเหตุเพลิงไหม้ใหญ่อาจจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
เหตุที่สารเคมีรั่วไหลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งผลต่อ
ค่ะ
ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะอาจารย์ทีนี้พอหลายๆคนฟังดูแบบนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะแล้วการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ย ความสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพจิตเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงอะคะอาจารย์แล้วก็
ค่ะ
การจัดการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยขอต่อเนื่องไปด้วยว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะได้ค่ะทีนี้ เมื่อเราทราบถึงคำว่าวิกฤตแล้วนะคะก็คือรู้แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องร้ายแรงและมีผลกระทบอย่างมากๆนะคะ ทีนี้การสื่อสาร มาช่วยได้อย่างไรบ้างนะคะดิฉันคิดว่า ในมุมของการสื่อสารในฐานะที่เราเองเนี่ยดิฉันเองเนี่ยก็เป็นอาจารย์ด้านการสื่อสารนะคะคุณสุจิราเองก็เป็นนักสื่อสารมวลชนนะคะแล้วก็จบปริญญาโทด้านการสื่อสารด้วยนะคะก็จะมีความเราเนี่ยที่อยู่ ในวงจรเนี้ยก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารที่ถูกสอนมาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทนะคะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเมื่อไหร่ที่เราขาดการสื่อสารเนี่ยนะคะมันจะเหมือนกับมันจะอึดอัดใช่ไหมคะมันจะอึดอัดแล้วก็จะส่งผลทำให้ภาวะวิกฤตนั้นเนี่ยมันร้ายแรงมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยการสื่อสารจึงถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหาในสภาวะวิกฤต เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาสภาวะวิกฤตให้มันเบาบางลงเบาบางลงในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจากเดิมน้ำท่วมที่น้ำมาเยอะๆแล้วจะทำให้น้ำลดลงนะคะเราไม่สามารถไปสั่งน้ำได้แต่ว่าเป็นเครื่องมือที่เราจะไปเจรจาไปคุยนะคะไปคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นผู้มีอำนาจนะคะที่สามารถที่จะเปิดปิดประตูน้ำหรือประตูเขื่อนได้นะคะว่าคุณควรจะเปิดแค่ไหนปิดอย่างไรยังไงบ้างเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไปกระทบกับคนอื่นอื่นเนี่ยหรือว่าประชาชนเนี่ยให้น้อยเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะเดียวกันก็สื่อสารกับประชาชนด้วยค่ะนะคะว่า น้ำท่วมครั้งนี้แม้ว่าภาพที่คุณเห็นในทีวีนะคะจะเห็นว่าโอ้โหน้ำท่วมเยอะมากเลยประมาณ1ชั้นประมาณ สูงเท่าเอวคนนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะคะก็คือเหมือนกับต้องประสานกับ บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอันนี้เป็นเครื่องมือนะคะซึ่งการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยนะคะที่คุณกอล์ฟคุณสุจิราเนี่ยได้พูดไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะว่ามันคือ crisis communication เนี่ยก็คือเป็นการสื่อสารของบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลหรือว่าองค์กรก็ตามนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์วิกฤตเนี้ยเป็นการชี้แจงอะค่ะ information คือ ชี้แจง เล่าเรื่องให้ทราบว่าเหตุมันเกิดยังไงนะคะถ้าเราจำได้ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเมื่อประมาณต้นเดือนเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะก็จะเกิดเหตุการณ์วิกฤตในประเทศไทยเหมือนกันนะคะก็คือเกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลันทันทีนะคะก็แล้วก็มาแบบตอนกลางคืนใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าโอ้โหมีความตื่นเต้นกันมากตื่นตระหนกมากจริงๆมันเป็นเรื่องร้ายแรงมากเพราะว่าโอ้โหมันมาแบบเยอะมากจริงๆนะคะทีนี้ก็ค่อยๆค่ะทีนี้หน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ค่อยๆชี้แจงอธิบายว่าอ๋อมันเป็นน้ำที่มาจาก ทั้งฝนตกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงมาจากน้ำป่าด้วยนะคะก็ทำให้ ประชาชนเนี่ยค่อยๆเข้าใจได้ว่าเอ๊ะมันเกิดตอนแรกนึกว่าอาจจะเป็นฝนตกอย่างเดียวแล้วน้ำมันท่วมแต่ว่าอ๋อมันเกิดเหตุมาจากป่าด้วยก็คือผสมกัน2อย่างแล้วน้ำมันไหลแรงแล้วเขาให้สังเกตแล้วก็มีการให้ข้อมูลกับประชาชนด้วยนอกจากชี้แจงแล้วนะคะก็จะต้องให้ข้อมูลด้วยว่าถ้าน้ำมาแบบนี้นะคะน้ำท่วมมาแบบนี้เนี่ยถ้าน้ำมันเป็นสีดำๆสีขุ่นๆเนี่ยแปลว่าน่าจะเป็นน้ำป่าแล้วนะคะมีโคลนนะคะก็จะเห็นว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเราก็จะพบว่ามีการซ่อมบำรุงใช่ไหมคะมีการล้างบ้านต่างๆก็จะพบว่าอ๋อมันเป็นโคลนเยอะมากซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะก็เลย ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็จะบอกว่าเนี่ยอ๋อมันคือเห็นไหมล่ะมันคือฝนที่มาจากป่าจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามันชะโคลนมาด้วยนะคะก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะเข้าใจในมุมที่ว่ามันเป็นฝนที่มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำฝนที่มันตกมารุนแรงเท่านั้นแต่มันมีอย่างอื่นผสมกันมันจึงเยอะนะคะทีนี้การชี้แจงแบบนี้ค่ะก็เหมือนกับถ้าเราย้อนกลับไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องของเหตุการณ์ธรรมชาติใช่ไหมคะขณะเดียวกันถ้าเราย้อนกลับไปในเรื่องของที่มันเป็นวิกฤตในเรื่องของการปกครองนะคะในประเทศไทยก็เราเองก็มีการเกี่ยวกับภาวะวิกฤตเรื่องการปกครองหลายๆครั้งนะคะเป็นที่เข้าใจกันนะคะ
อืม
ก็จะพบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องมีการมาตั้งโต๊ะ แถลงใช่ไหมคะแถลงข่าวก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะแถลงทุกวัน ใช่ไหมคะถ้าเราดูนะคือในฐานะที่ดิฉันเป็นอาจารย์ด้านการสื่อสารเนี่ยเราก็จะสังเกตอยู่ในทุกๆครั้ง ในช่วงชีวิตของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าอ๋อการสื่อสารเนี่ยรูปแบบมันเป็นยังไงนะคะซึ่ง ในยุคหลังๆเนี่ยมันก็มีการพัฒนารูปแบบการสื่อสารมากขึ้นโดยการที่พยายามที่จะชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบทุกคำว่าชี้แจงหรือให้ข้อมูลนะคะให้กับประชาชนได้ทราบทุกครั้งว่าทำไมจึงมีการเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย ประชาชนจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างใช่ไหมคะพอในวันรุ่งขึ้นก็จะเห็นว่ามีการแถลงข่าวเป็นปกติที่เรียกว่ารูทีนเลยคือเช้ากลางวันเย็น นะคะใช่ไหมคะแบบเป็นทางการเลยนะคะเพราะว่าการที่ทำแบบนี้ค่ะดิฉันคืออันนี้แบบนี้ถือว่าดีในมุมของการสื่อสารนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการลดความตึงเครียดให้กับประชาชนด้วยนะคะเพราะว่าประชาชนจะได้รู้ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเลยเรายังสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขแล้วก็แค่รู้ข้อมูลเท่านั้นเองว่าควรจะช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยมันคือหลัง 2 ทุ่มดังนั้นก็ไม่ควรกลับบ้านหลัง 2 ทุ่มนะคะเพราะว่าจะต้องถูกตรวจถูกอะไรมากมายนะคะนี่คือวิกฤตที่เกิดจากมนุษย์นะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีการสื่อสารเข้าไปในใช้ในการช่วยในการอธิบายความเนี่ยค่ะก็จะทำให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้ว สิ่งที่เป็นวิกฤตนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายลงค่ะ
อืม คืออาจารย์ได้อธิบายกับเรานะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยพอภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งแน่นอนคนในพื้นที่หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบก็จะมีความวิตกกังวลมีความกลัวแล้วก็ มีความเครียดนะคะอย่างน้อย หลายๆพื้นที่สมมติน้ำท่วมโอ้ยน้ำมาอีกแล้วนะคะไหนจะต้องวุ่นวายในการย้ายสิ่งของหรือโดนมันหรือมันย้ายไม่ทันบ้านเรือนทรัพย์สินเสียหายอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องมีคำถามต่อว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องดำเนินต่อไปยังไงน้ำจะขึ้นอีกไหมปริมาณน้ำจะเพิ่มหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราต้องย้ายออกจากพื้นที่ไหมระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณขนาดไหนหรือจะมีหน่วยงานไหนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือได้บ้างการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐหรือว่าในชุมชนก็ดีหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยในการให้ข้อมูลหรือสื่อสารมวลชนในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะทำให้ลดความตึงเครียดแล้วก็สามารถประชาชนหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะได้มีข้อมูลในการเตรียมความพร้อมในการเตรียมตัวในการรู้ว่าอ๋อการดำเนินชีวิตของเราเช่นภาวะวิกฤตในเรื่องของภัยธรรมชาติจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรหรือแม้แต่ในส่วนของการที่ได้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยหลายๆคนมีความกังวลเครียดก็เครียดเรื่องทรัพย์สินเสียหายและนะคะแต่ถ้าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นอื่นๆอย่างนี้นะคะแน่นอนก็ด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีการล็อกดาวน์หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเนี่ยบางคนในเรื่องของการทำมาหากินการประกอบอาชีพการค้าขายบางคนจะต้องมีการวางแผนชีวิตยังไงการรับมือยังไงมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญในการที่ให้ประชาชนเนี่ยได้รู้วางแผนนะคะแล้วก็การกำหนดหรือว่าการดำเนินชีวิตของตนในภาวะวิกฤตได้อย่างน้อยก็เป็นการลดความเครียดลดความกังวลแล้วก็มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เป็นภาวะวิกฤตถูกต้องไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ อาจารย์ค่ะแล้ว ในภาวะที่เกิดขึ้นผ่านๆมาหลายเหตุการณ์มันมี
ค่ะ
crisis เกิดขึ้นนะคะมันมีภาวะวิกฤตเกิดขึ้นในสังคมไทยทีนี้เรามาลงไป
ค่ะ
ลึกนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นบุคคลที่ได้รับ ผลกระทบจากภาวะวิกฤต จะเป็นใดๆก็แล้วแต่จากมนุษย์ก็ดีจากธรรมชาติก็ดีทีนี้ขั้นตอนการสื่อสารในภาวะวิกฤตนะคะแล้วต้องสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพด้วยอะค่ะ ในมุมของนักวิชาการอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงบ้างตรงนี้เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็อย่างนี้ค่ะคือภาวะวิกฤตเนี่ยอย่างที่บอกตอนต้นเนาะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนะคะบางทีมันก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะคะตั้งตัวไม่ทันก็คือเราไม่รู้เลยนะคะว่ามันคือเหตุการณ์อะไรยังไงอย่างเช่นตอนที่ดิฉันทำวิจัยเนี่ยดิฉันยกกรณีของสึนามิครั้งแรกที่ครั้งเดียวของเมืองไทยนะเราไม่พูดว่าครั้งแรกนะคะก็คือครั้งเดียวของเมืองไทยนะคะที่ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ที่คนทุกคนก็ถ้าเราดูในข่าวก็จะพบว่าคนก็จะงงมากว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อคลื่นสงบใช่ไหมคะคือทะเลสงบแต่อยู่ๆทำไมคลื่นมันถึงได้มาสูงเป็น2เมตร3เมตรเป็นเหมือนตึกเลยนะคะก็แล้วขณะเดียวกันช่วงนั้นเนี่ยดิฉันก็ได้พูดคุยตอนนั้นยังไม่ได้ทำวิจัยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นนักสื่อสารเนี่ยเราก็ติดตามข่าวนี้อยู่ตลอดนะคะแล้วก็เห็นกระบวนการการทำงานของสื่อมวลชนด้วยทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยนะคะก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกันกับสื่อมวลชนด้วยนะคะก็พบว่าเอ๊ะสื่อมวลชนเองเนี่ยสิ่งสำคัญนะสื่อมวลชนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเวลาที่รายงานข่าวออกมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคืออะไรจนกระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
สื่อมวลชนเนี่ยไปหาข้อมูลค่ะหาข้อมูลว่าเอ๊ะแบบลักษณะที่แบบน้ำทะเลมันนิ่งๆเนี่ยนะคะนิ่งๆแล้วคลื่นมันซัดออกนอกฝั่งใช่ไหมออกเข้ามาในฝั่งเสร็จแล้วมันก็วืดหายเข้าไปในทะเลใช่ไหมคะไกลนะเยอะมากนะคะจนคนเนี่ยสามารถไปเดินเก็บเปลือกหอยได้เนี่ยนะคะแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งสักครู่เดียวเนี่ยมันก็มาเป็นแบบตึกประมาณ 3-4 ชั้นเนี่ยนะคะคืออะไรก็ปรากฏว่าก็ไปค้นพบว่ามันคือสึนามิ แล้วสึนามิเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น นะคะดังนั้นเนี่ยคนไทยก็ไม่เคยรู้จักเลยสื่อมวลชนไทยก็ไม่เคยรู้จักเลยอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มันเร่งด่วนมากใช่ไหมคะสื่อมวลชนในฐานะที่เป็นด่านหน้าใช่ไหมคะที่จะเป็นผู้ที่สื่อสารกับประชาชนก็ต้องบอกตรงๆว่าตอนนั้นเองเนี่ย หน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยออกมาแจ้งมากมายนะคะแต่ว่าสื่อมวลชนต้องทำตัวเป็นด่านหน้าก่อนให้ความรู้กับประชาชนก่อนนะคะว่าเป็นอะไรเป็นสึนามินะเหตุการณ์เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะก็ไปค้นข้อมูลมานะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็ไปค้นข้อมูลมาจากญี่ปุ่นนะคะว่าเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นมาบ้างนะคะก็มีการเตรียมการทีนี้หลักในการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยของสื่อมวลชนเคสนี้เราพูดถึงสื่อมวลชนแล้วกันเนาะนะคะว่าสื่อมวลชนควรทำยังไงบ้างก็ต้องให้ข้อมูลค่ะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะให้ข้อมูลกับประชาชนเช่นเดียวกันในลักษณะที่ มันเป็นการเตรียมการจริงๆแล้วมันประกอบด้วย3ช่วงระยะเวลานะคะในการที่จะ จัดการการสื่อสารได้อย่างประสบความสำเร็จก็คือเหมือนกับ pre pro post เหมือนกันนะคะก็คือขั้นเตรียมการนะคะแล้วก็ขั้นจัดการและสุดท้ายก็คือขั้นฟื้นฟูนะคะขั้นเตรียมการเนี่ยถ้าเรารู้ก่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะเตรียมการได้นะคะสำหรับประเทศไทยเช่นช่วงนี้หน้าน้ำหน้าฝนแล้วมันเกิดฝนน้ำท่วมอยู่ประจำนะคะ ในจังหวัดอยุธยาสุพรรณอย่างเงี้ยนะคะเท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ยกลายเป็นว่าท่วมทุกปีเลยท่วมทุกปีจนเป็นปกติเลยแต่ว่าไม่ใช่เป็นปกติสุขนะคะเป็นปกติจนชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงได้เนี่ยนะคะแต่ว่าถามว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยถ้ารู้แล้ว ผู้มีอำนาจรู้นะคะคือฝ่ายปกครองเนี่ยนะคะรู้ก็ควรที่จะเตรียมการค่ะว่าอ๋อในช่วงหน้านี้เนี่ย คุณจะจัดการบริหารคำว่าบริหารจัดการน้ำเนี่ยจัดการยังไงบ้างนะคะมีการเตรียมการแล้วก็แจ้งข้อมูลสิ่งสำคัญที่สุดในการสื่อสารคือต้องสื่อสารนะคะต้องสื่อสาร ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะต้องบริหารจัดการน้ำนะคะในส่วนของราชการอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นประชาชนที่เกี่ยวข้องแหละใช่ไหมคะที่เกี่ยวข้องที่จะเป็นผู้ประสบภัยนะคะก็จะต้องบอกเขาว่านี่นะให้เตรียมเอาไว้นะหน้านี้หน้านี้ยังไงบ้างสมมุติถ้ามันแก้อะไรไม่ได้นะคะแล้วมันแบบต้องท่วมทุกปีนะคะก็ต้องบอกนี่คือขั้นเตรียมการก็คือบอกล่วงหน้าค่ะก็ควรจะทำงานในเชิงรุกนะคะสองก็คือว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยจัดการภาวะวิกฤตยังไงบ้างเตรียมเลยค่ะเตรียมที่จะโยกย้ายถูกไหมคะโยกย้ายนะคะหรืออะไรล่ะมีผู้ป่วยใช่ไหมคะเราจะเห็นในทีวีนะคะก็จะมีการจัดการผู้ป่วยเอารถนะคะพยาบาลไปพาท่านออกมาก่อนผู้อาวุโสต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็คือขั้นฟื้นฟูอันนี้คือ ขั้นการจัดการการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับช่วงระยะเวลานะคะว่ามันจะมี3ขั้นแบบนี้นะคะซึ่งถ้ามีการเตรียมการอย่างดีเนี่ยมันก็จะไม่ฉุกละหุกแล้วก็จะไม่วุ่นวายนะคะแล้วก็ส่วนขั้นตอนค่ะทีนี้ขั้นตอนในการที่เราจะไปลงลึกเนาะในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์วิกฤตเนี่ยนะคะก็คือเมื่อมันเกิดเหตุการณ์วิกฤตแล้วน้ำมาแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าจิตอาสาใดๆก็ตามนะคะควรที่จะผนวกรวมกันเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเช่นเดียวกันที่คุณจะต้องเหมือนกับสื่อสารในองค์กรใน connection ที่เรามีเนี่ยนะคะให้เข้าไปช่วยงานควบคุมสถานการณ์ได้ว่าตรงไหนคือจุดไหนจุดไหนใครดูแลใช่ไหมคะอันนี้ก็จะคุมได้2ค่ะก็ทำหน้าที่ในการที่จะรวบรวมข้อมูลให้มากที่สุดด้วยว่ามันมีหมู่บ้านไหนยังไงบ้างใช่ไหมคะ คือมันต้องประกอบหลายอย่างมากเช่นหมู่บ้านไหนยังไงบ้างไม่ใช่ไปแบบดุ่มๆแล้วก็เดินเข้าไปหาว่าบ้านนี้มีคนป่วยไหม มีอะไรนะมีผู้สูงอายุไหมแต่ขณะเดียวกันข้อมูลที่มีอยู่แล้วเนี่ยคือหน่วยงานราชการคือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยใช่ไหมคะก็จะมีทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วเขาก็จะรู้นะคะว่ามียังไงก็ประสานกับควรจะต้องประสานล่วงหน้าค่ะในแง่ของการสื่อสารเนี่ยประสานล่วงหน้าว่าถ้ามันเกิดเช่นนี้แล้วควรจะต้องมีการประชุมกันอยู่อย่างบ่อยครั้งนะคะในกรณีที่สถานที่ที่เป็นสถานที่วิกฤตนะคะที่เกิดเหตุบ่อยๆนะคะแล้วก็ ให้มีการเตรียมการอันดับที่3เนาะนะคะประการที่3ก็คือควรจัดตั้งศูนย์เลยนะคะดิฉันคิดนะก็คือว่าควรที่จะต้องจัดตั้งศูนย์ภาวะวิกฤตขึ้นนะคะโดยเฉพาะในจังหวัดที่เคยเกิดเหตุขึ้นแล้วในพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุใหญ่ๆขึ้นแล้วนะคะเช่น ที่ภาคเหนือนะคะจงหรือว่าจริงๆภาคกลางเนี่ยก็น่าสนใจมากเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าสุพรรณหรืออยุธยาเนี่ยยังมีน้ำท่วมอยู่ทุกปีนะคะน้ำท่วมแบบและเป็นน้ำท่วมประเภทที่คนทั่วไปไม่ทราบด้วยนะต้องเป็นคนพื้นที่ที่ทราบนะคะว่าน้ำท่วมนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยไปสอนหนังสือนี่แหละนะคะของที่กรมการปกครองแล้วก็ไปเจอน้องๆที่เป็นอบต.เจ้าหน้าที่อบต.เทศบาลเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยน้ำท่วมในพื้นที่เนี่ย เป็นจังหวัดอยุธยานะคะสุพรรณมีทุกปีแต่เป็นแค่บางพื้นที่ นะคะอันนี้น่าสงสารมากนะคะเพราะฉะนั้นควรจะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ4ก็คือว่าควรจะสื่อสารนะคะในช่วงภาวะวิกฤตก็คือคำนิยามของมันก็คือว่าเกิดขึ้นมาโดยฉับพลันทันใดใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการแก้ไขนะคะสื่อสารก็ควรที่จะสื่อสารอย่างฉับพลันทันใดเช่นเดียวกัน คำว่าฉับพลันทันใดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเตรียมการล่วงหน้านะคะเตรียมการล่วงหน้าตั้งศูนย์ล่วงหน้าตั้งคณะกรรมการล่วงหน้าตั้งหน่วยงานล่วงหน้าใดๆก็ตามนะคะแล้วก็มีการซักซ้อมนึกออกไหมคะเคยมีอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีซักซ้อมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีแผ่นดินไหว อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่วิกฤตมากเพราะว่าแผ่นดินไหวมีตลอดทั้งปีเลยมันไม่ได้มาเป็นหน้าด้วยนะคะมันมาทั้งปีอะแล้วก็คนญี่ปุ่นอยู่กับความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะวันไหนจะ แผ่นดินไหวใช่ไหมคะที่จุดไหนยังไงบ้างนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาได้มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่เด็ก ในโรงเรียนใช่ไหมคะในโรงเรียนก็มีการสอนเด็กนะคะเด็กเล็กๆอนุบาลเลยเนี่ยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยวิธีการเอาตัวรอดทำยังไงบ้างต้องไปหลบใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้ยังไงบ้างนะคะนี่คือสิ่งที่ควรจะต้องทำนะคะเป็นการสื่อสารเขาเรียกว่าเป็นการสื่อสารเชิงรุกนะคะแล้วก็ประการที่5ก็คือว่าควรที่จะ เข้าใจถึง สิ่งหน้าที่อะค่ะภาระหน้าที่ของแต่ละส่วนที่จะต้องทำคือดิฉันมองว่าอย่างเช่นประเทศไทยเองเนี่ยอาจจะมีการบริหารจัดการเรื่อง ภาวะการสื่อสารภาวะการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนมากเพราะว่าเหมือนแต่ละหน่วยงานก็ไม่ได้ประชุมกันอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ต่างคนก็ต่างไปช่วยต่างคนก็ต่างลงพื้นที่ต่างคนก็ต่างทำนะคะก็เลยทำให้การช่วยเหลือเนี่ยมีคนเยอะก็จริงแต่ว่าไม่ค่อยเกิดประสิทธิภาพมากนักนะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่านะคะเนี่ยนี่ก็คือ6ประการที่ดิฉันอยากจะ ให้ ให้เรื่องของการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องของทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานราชการนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เป็นพันธมิตรช่วยกันก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่อาจารย์พูดมาเนี่ยต้องบอกว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าในส่วนของการสื่อสารเนี่ยมันทำให้ลด นะคะ ลดความสูญเสียแล้วก็ลดความวิตกกังวล นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ อาจารย์คะเหลือเวลาช่วงท้ายอีกเล็กน้อยอยากให้ ท่านอาจารย์นะคะวรินดาเนี่ยได้สรุปนิดนึงค่ะว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยสอดคล้องหรือว่ามีความจำเป็นที่จะลดปัญหาสุขภาพจิตของเราเนี่ยในมิติในมุมใดได้บ้างนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็มีความจำเป็นมากค่ะคือเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนาะพูดถึงเรื่องสภาวะวิกฤตใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของสุขภาพจิตมากนักนะคะทีนี้มันมาโยงกับเรื่องสุขภาพจิตก็คือว่า ที่คุณสุจิราได้เกริ่นในตอนช่วงกลางๆของรายการเหมือนกันนะคะว่าเมื่อน้ำท่วมใช่ไหมคะเมื่อเกิดเหตุวิกฤตขึ้นเนี่ยแล้วมีการสื่อสารกันสิ่งสำคัญก็คือว่า ไอ้ตัวการสื่อสารนั่นแหละนะคะมันจะทำให้เหตุการณ์มันดูเลวร้ายหรือดูลดลงดูผ่อนคลายลงนะคะแม้ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์วิกฤตมากๆก็ตามนะคะแต่การพูดเนี่ยมันอาจจะทำให้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้ที่ประสบภัยเนี่ยรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าอ๋อไม่ต้องไปนั่งประท้วงนะไม่ต้องแบบพอน้ำจะท่วมจะมาเนี่ยไม่ต้องไปนั่งประท้วงละเพราะว่าเสียเวลาฉันเอาเวลาที่จะไปนั่งประท้วงนะคะจะแบบไปประท้วงหน่วยงานของรัฐหรือจะไปประท้วงเรื่องการเปิดปิดเนี่ยเอาเวลามาเก็บของจะง่ายกว่าใช่ไหมคะคือคิดในมุมกลับเลยว่าเราคิดในเชิงบวกเลยนะคะว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำหน้าที่การสื่อสารของเราเองเหมือนกันนะคะคือใครจะมายังไงไม่ทราบแหละนะคะแต่ว่าการสื่อสารของเราเนี่ยเมื่อเราจะต้องไปสื่อสารกับคนในครอบครัวอันนี้เราพูดในสโคปเล็กลงแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะต้องแบบเหมือนกับน้ำจะมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องสื่อสารกับคนในครอบครัวของเรานะคะ ในชุมชนของเราเนี่ย ในเชิงที่ให้เขาเข้าใจอะค่ะ
ค่ะ
คืออย่าไปทุกข์อย่าไปเหมือนกับบ่นอย่างเดียวว่าทำไมเขาถึงไม่ปิดประตูน้ำแล้วทำไมน้ำมันถึงมาจากป่าทำไมซึ่งมันไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะคะมันไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนที่มันจะทำให้เหตุการณ์นั้นเลวร้ายน้อยลงเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วแต่สิ่งที่เราพอจะแก้ไขได้ถ้าเหตุการณ์มันเรารู้ว่ามันกำลังจะมาถึงเราเนี่ยเหมือนน้ำกำลังจะมาถึงเราเนี่ยเราก็ต้อง ในเชิงบวกแล้วล่ะในเชิงสุขภาพจิตเนี่ยก็คือต้องคิดในเชิงบวกแล้วล่ะว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ยกของขึ้นที่สูงใช่ไหมคะยกของขึ้นที่สูงแล้วในปีต่อๆไปนะคะถ้าเราเคยโดนแล้วเนี่ยเราไม่มั่นใจใช่ไหมคะเราก็อาจจะมีการซ่อมแซมบ้านใช่ไหมคะซ่อมแซมบ้านให้พื้นสูงเลยหรืออะไรก็ตามให้มันดูแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าช่วยกันในชุมชนนะคะวางแผนกันว่าจะทำอย่างไรที่จะไม่ที่จะป้องกันนะคะเรียกว่าป้องกันให้ดีที่สุดอย่างเช่นบางที่เราก็จะเห็นว่าเขาก็มีวิธีการป้องกันใช่ไหมคะมีการ มีผนังปูนหรือว่ามีอะไรบอร์ดอะไรสักอย่างเนี่ยที่ไปตั้งแล้วก็ทำให้พื้นที่ของเขาเนี่ยไม่ท่วมเลยอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าเหมือนกับใช้ ค่อยคือคิดเนี่ยคิดเตรียมการไว้ก่อนแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมาค่ะว่าเอ๊ะพอท่วมแล้วแล้วยังไงดีแล้วใครจะมาช่วยเราต่อใครจะมาช่วยเราล้างบ้านอันนี้ค่ะคือไม่ต้องไปคิดกังวลถึงตรงนั้นแล้วนะคะก็คือให้คิดตรงเตรียมการแล้วถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้นะคะแล้วถ้ามันไม่ดีมากนักปีหน้าสมมุติถ้ามันเป็นเหตุการณ์ประจำปีปีหน้าเราต้องเตรียมให้ดีขึ้นอีกนะคะเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นปัญหาที่จะมากระทบกับเราค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการสุขภาพจิตน่ารู้สถานีวิทยุธรรมศาสตร์ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์วฤณดาแก้วประดับนะคะท่านเป็นนักวิชาการและกรรมการของสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นการสื่อสารในภาวะวิกฤตช่วยลดปัญหาสุขภาพจิตระยะยาววันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วแล้ว หลายๆท่านที่ได้ฟังรายการสุขภาพจิตน่ารู้ในวันนี้ท่านสามารถนำข้อแนะนำนะคะหรือว่าข้อมูลที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้พูดคุยในวันนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะคะในสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าอาจจะไม่วิกฤตมากนักหรือใดๆก็แล้วแต่หรือการเตรียมความพร้อมนะคะรู้แล้วว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะวันนี้ดิฉันสุจิราโลหะทัศน์และท่านวิทยากรต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ